ในทุกย่างก้าวของพยาบาล มีเรื่องราวความเสียสละ ความเมตตา และความตั้งใจอยู่เบื้องหลังเสมอ หัวใจของพยาบาลคือหัวใจที่เลือกจะให้ โดยไม่หวังผลตอบแทน
แรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่ของพวกเราชาวพยาบาล มาจากแบบอย่างของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือที่เราเรียกกันอย่างอบอุ่นว่า สมเด็จย่า พระองค์ทรงอุทิศทั้งพระวรกาย และพระราชหฤทัย เพื่อดูแลสุขภาพของประชาชนทุกหมู่เหล่า โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในถิ่นทุรกันดาร
สมเด็จย่าทรงมีพระราชปณิธานว่า จะทำงานจนกว่าจะไม่มีแรงทำ พระดำรัสที่เรียบง่าย แต่เปี่ยมด้วยพลังแห่งความเพียรและหัวใจอันยิ่งใหญ่ พระองค์ไม่เคยทรงหยุดพัก เพราะทรงเชื่อว่า งานเพื่อประโยชน์ของผู้อื่นไม่มีวันสิ้นสุด
สมเด็จย่าสอนให้เรารู้ว่า การดูแลผู้ป่วยไม่ใช่เพียงการรักษาทางกาย แต่คือการเยียวยาด้วยหัวใจ ให้ถือว่าคนไข้คือญาติของเรา คำสอนนั้นกลายเป็นหัวใจของพยาบาลทุกคน ในทุกการดูแล เราไม่ได้เพียงรักษา แต่เรากำลังส่งต่อความหวัง ความอบอุ่น และกำลังใจ เราสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จย่า ด้วยหัวใจแห่งความรัก ความเข้าใจและความเสียสละ
เราจะทำงานต่อไป ด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยศรัทธา เพราะความเป็นพยาบาล คือการทำงานเพื่อชีวิตของผู้อื่น ขอให้พระราชปณิธานของสมเด็จย่า เป็นแสงสว่างนำทางให้เราทุกคน เดินหน้า ด้วยหัวใจแห่งความเป็นมนุษย์ ตลอดไป